อร่อย ผมไปติดใจน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้าหนึ่งนะฮะ อร่อยมาก ผมเลยลงทุนซื้อปลามาเทสตัวหนึ่ง บอกเลยว่าเวิร์ก ซีฟู้ดเขาดีนะ แต่ปลานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก้างแม่งเยอะกว่าเนื้ออีก สำหรับคนที่ติดตามผมนะฮะ คนที่รอคลิป Apple Watch นะ ผมสั่งไปแล้วแหละ แต่ของไม่รู้จะมาถึงวันไหนนะ ก็เลยมากินปลารอก่อน คลิปนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะ ใครไม่เห็นก็เสียใจด้วย ดูเนื้อปลาสิครับคุณ สะใจ ซีฟู้ดต้องมาครับ ช็อตละคำนะ ถึงจะอร่อย ผมยังไม่กินข้าวเลยวันนี้ โคตรหิว ขอบคุณพี่ปานะครับที่ให้ผมมื้อนี้นะครับผม อร่อยมาก คาดว่าคลิปนี้น่าจะกินไม่หมดนะ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันให้มา 3 นาทีเนาะ คาดว่าจะถ่ายให้กินหมดไม่ได้หรอกนะทุกท่าน ยังไงก็เข้าไปติดตามผมที่เฟซแล้วกันนะ พิมพ์ว่า TAYPTN นะครับผม จะเป็นรูปภาพขาวดำนะ เป็นวิดีโอนะ รูปปกเป็นวิดีโอ สำหรับใครอยากให้ผมกินของแปลกอะไรก็คอมเมนต์มาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ